ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาทเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ มาพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะต่างๆเมื่อวันพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานปริญญาบัตร อีกวาระหนึ่งในบ่ายวันนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าในนามของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลอุดมฤกษ์แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญใต้ฝ่าละอองพระบาท พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา พระราชทานเหรียญรางวัล เงินรางวัล และทุนการศึกษาในเงินทุนภูมิพล ตามที่คณบดีแต่ละท่าน ผู้บังคับการวิทยาลัยพยาบาลตำรวจ และรองอธิการบดีซึ่งรับผิดชอบภารกิจด้านต่างๆจะได้กราบบังคมทูลต่อไป และขอรับพระราชทานพระราโชวาท เพื่อเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แก่บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสืบไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
วิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต นางสาวเกภรีแสงชูโต นางสาวจิตราสนิสุริวงศ์ นายทัชกรเลิศวรรณการ นางสาวปรารถนาตัญญปัญญาชน นายพัชระเพียรอดวงศ์ นางสาวพัชรีพรนินวิไล นางสาวมัทรินโล่ทอง นางสาวรัตนพรตั้งวังวิวัฒน์ นางสาวสราวณีขันมณี นายเสกรินพลอยเพชร วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ร้อยเอกหญิงกนกพรกันทวิจิตร นายการุณตั้ง นางสาวธมนวันอัญมณีเจริญ นางสาวธัญลักษณ์จวนะ นางสาวประภัสสรหยกยิ่งยง นางสาวปิยารัตน์เจียพินิจนันท์ นางสาวพลอยปนัสไตรขันธ์ นางสาวพวงพรบุญชัยกิจอนันต์ นางสาวรุ่งนภาสกุลวรการ นางสาวศิริลักษณ์จันทอุสา นางสาวสุโสรสคุณสุวรรณชัย นางสาวหวงลานอันเหงียน นางสาวอริศราเกียรติศิลปนันท์ นางสาวอุไรวรรณเกลี้ยงแก้ว ผู้แทนขึ้นรับพระราชทานประกาศนียบัตรบัณฑิต นางสาวอภิญญาดาคอนกำลัง สัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวกมลพรจิระธนสุนทร นางสาวกรกนกตันติวิบูลย์ นายชยานนท์พมรสูตร นายชาครสุริยพรชัยกุล นางสาวณัฐกตานกทอง นางสาวนิชนันท์มงคลพิญโยภาส นางสาวธนพรพยมทิพย์ นางสาวปรารณีสุวพิชยนุกูล นางสาวพรสวรรค์พงสวัสดิ์ นางสาวพิชาภาเพียรทอง นางสาวพีรดาวิลังคบุตร นางสาวพัทรีพรเลือดไทยนรงค์ นางสาวมนสิชานิจรัน นางสาวมาริสาสาริบุตร นายรันสกุลศิรจิต นางสาวสศิประภาตัวตุลานนท์ นางสาวสุชานุชเลาหะสุริยโยธิน นายเสริมสกุลศรีไตรราศี สัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวกตัญญพรถือพุทธา นางสาวกมลชนกเกิดชูชื่น นางสาวกรพัฒน์อนุรักษ์ นางสาวกัญญาวีเปรมรัตนชัย นางสาวจินจุธาอารามมนุปัญญากุล นางสาวชนิพรศรีศักดิ์ นายชลธารโชคพงษ์อุดมชัย นางสาวชุติการจำนงภักดี นางสาวธิตาภาเวชพัตริ นางสาวณัฐริยาแสงก้า นายธนทรปิ่นทอง นางสาวธัญชนกชัยยาลักษณ์ นางสาวทิชาดาพานิชภักดี นางสาวนภัสรุ่งเรืองสรการ นางสาวนริศราสุนันตะ นางสาวนุชรินทร์เลิศสิริขจร นางสาวบงกฎช่องลมกรด นางสาวปทิตตาวีรไสย นางสาวปรียาพัฒน์เชื้อชาติ นางสาวปัญญาดาแม้นศรีพัฒนกุล นางสาวพกากรองสุขใส นายพรพวิทย์ตันพิชัย นางสาวพาขวัญเพ็งสมบัติ นางสาวพิรชาสุนทรเกรต นายพีรวิทย์ผู้ชงมาศ นางสาวแพรพลอยมุรินนโมรี นางสาวภัทรานีน้อยท่าทอง นางสาวภาพตะวันสำอางศรี นายยศธรธรรมาวิสุทธิผล นางสาววิรงรองวัฒนกิจ นายสรันศรีจันทร์ นายศักดิ์สิทธิ์วงศ์อภิชยวัฒนกุล นายอภิชาติประพัฒนกุลวงศ์ สัตวศาสตร์บัณฑิต นางสาวกรกฎพรามโสภี นางสาวกวิศรานาคสุวรรณ นางสาวกัญญาภักดิ์เอกวัลลภ นางสาวกิ่งการสมาธยานนท์ นางสาวเกษราพรเลืองพนิชยกุล นางสาวชนกกนกโคสบดี นางสาวชนกพรอติวานิชยพงศ์ นายชนะนันท์สะศรี นางสาวชินาภาซอสูงเนิน นางสาวชุติการศรีแสง นายณวสินทร์กันทาทอง นางสาวณัฐวดีพันวิไล นายณัฐวัฒน์รุจิระดำรงชัย นายตุลาเหล่างาม นางสาวทิวาพรงามเลิศ นางสาวธนพรศักดาปีชา นางสาวธมนวันไตรพุทธิธัญญา นางสาวนภันพรชาวดีกรพันธ์ นางสาวเบญจพรภูลชโก นายปรีชาพลเตชะเมธีกุล นายปวเรศปัญญาสมบูรณ์ยิ่ง นางสาวปวีนุช ขุนดำรงกุล นางสาวปณิสลาวงศิริฉัตรชัย นางสาวพัชรพันธ์มณีทอง นางสาวพรทิชานฤภาคยินดี นางสาวพรพินันธีระจรัสชัย นางสาวพักพิมลวัฒนทีช นางนายภัทรพลสิริสุนทรลักษณ์ นางสาวพามิล่าโยธพันธ์ นางสาวพินพิชยาพิมลชัยการ นายภัคพลบัวสุวรรณ นางสาวพัฒนาดวงแก้วกาด นางสาวภาวิตาแสงสิธร นายมณฑลลีอังกูล นางสาวราชาวดีวิไลสุนทรเกียรติ นายวรปัตรวิชาชัย นายวรวัฒน์รักษลิขิต นายวัฒนกิจปรากฏผล นายสลันสำริด นางสาวสิริพรนาคพลกรัง นางสาวสกุลยาเลิกสังเกต นายสหทัศน์กิจนำ นางสาวสิริกรโพแดง นางสาวสุทธิมารัญจนะเสถียรชัย นางสาวสุรประภาฉัตราภิรัตน์ นางสาวสุพรรณรัตน์วงศาริยวานิช นางสาวหัตถยานุชรัตน์วงศ์ นางสาวอัชตาโลวานิชพัฒน์ นางสาวอาภัสราดีเกษม นางสาวอาภาพรศรีม่วง นางสาวอุรชากิจชัยเจริญ
ขอพระราชทานกับบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส นำบัณฑิตผู้ได้รับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ กล่าวคำปฏิญญา ข้าพเจ้านางสาวพจมานพิสารประภา ผู้เป็นบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระพักตร์ผู้แทนพระนฤบาลสยามินทร์ และท่านผู้มีเกียรติทั้งสิ้นณที่นี้ ว่าจะมีใจมุ่งผดุงชาติ และพระศาสนาอันสูงส่ง อีกองค์พระมหากษัตริย์ เพื่อความวัฒนาสถาพร แห่งประชานิกรชาติไทย จะรักษาไว้ซึ่งความสามัคคี ให้มีในหมู่คณะและสังคม อบรมใจให้มั่นคง ดำรงอยู่ในคุณธรรม ใช้ความรู้นำให้เกิดประโยชน์ ยังความรุ่งโรจน์ไพศาล มากประมาณคุณค่า แก่ประชาชาวไทย ให้สมกับที่ได้เรียนมา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันทรงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์ จะขอรักษาความเป็นบัณฑิต อันทรงศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญา และชูเชิดชื่อจุฬานี้ไว้ ให้คงอยู่ตลอดไปชั่วดินฟ้า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอแสดงความยินดีชื่นชมต่อบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิที่มหาวิทยาลัยยกย่องเป็นเกียรติ เมื่อกล่าวถึงวิชาความรู้มีการที่เกี่ยวข้องโดยตรงอยู่สองประการคือการศึกษาเล่าเรียนและการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ การที่บัณฑิตทั้งหลายได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียนสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาบัตรรับรองวิทยาฐานะนี้ได้ชื่อว่ามาแสวงหาทรัพย์ ปราชญ์แต่ก่อนสรรเสริญวิชาความรู้ว่าเป็นทรัพย์ที่ใช้ไม่หมดสิ้นผู้อื่นแย่งชิงไปไม่ได้เมื่อพิจารณาดูจะเห็นว่าทรัพย์คือความรู้นี้เป็นของประเสริฐจริง สติปัญญาความรู้ของมนุษย์นี้ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งมีมากขึ้นไม่มีวันหมดสิ้นเหมือนทรัพย์สินเงินทองหรือทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆเพราะฉะนั้นผู้เป็นบัณฑิตจึงพึงหาทรัพย์คือวิชาความรู้นี้ไว้ให้มากไม่ควรหยุดหาความรู้ข้อนี้จะเป็นพื้นฐานอันมั่นคงในการใช้ความรู้ให้เป็นประโยชน์ต่อไป คำว่าใช้ความรู้ให้เป็นเป็นเรื่องสำคัญ ความรู้ที่มีมากใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นที่ว่าใช้ให้เป็นประโยชน์คือ ต้องมีสติปัญญาเลือกใช้ความรู้ให้เหมาะแก่การกาลเทศะบุคคลรู้เหตุรู้ผลของเรื่องนี้จะใช้ความรู้นั้นๆไปจัดการจึงจะใช้ความรู้ได้ถูกตรงเรื่องถูกต้องตามควรไม่ผิดทำนองคลองธรรมเป็นประโยชน์ไม่ให้ร้ายแก่ตนและผู้อื่นอีกประการหนึ่งคือต้องรู้จักประสานความรู้ต้องรู้ตระหนักว่าวิชาความรู้ของตนเองฝ่ายเดียวนั้นไม่เกิดประโยชน์ที่แท้จริงได้ต้องอาศัยความรู้ความสามารถของผู้อื่นด้วย บัณฑิตจึงต้องมีใจเปิดกว้างรับความรู้ด้านต่างๆเพื่อให้ ทำการหรือแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปด้วยดี บัณฑิตผู้รู้จักศึกษาเล่าเรียนและใช้วิชาความรู้เป็นเช่นที่กล่าวมานี้จึงจะนับว่าเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์เป็นที่น่าชื่นชมของสถาบัน เป็นที่น่ายินดีแก่ผู้ได้คบหาสมาคมยังประโยชน์ส่วนตนและบ้านเมืองให้ไพบูลย์สืบไปได้ ในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออำนวยพรให้บัณฑิตทั้งปวงมีกำลังกายกำลังใจแสวงหาความรู้และใช้ความรู้เป็นกำลังสำคัญของบ้านเมืองสมดังพระราชประสงค์พระผู้สถาปนามหาวิทยาลัยอันทรงเกียรตินี้ และขอให้ท่านทั้งหลายในที่ประชุมนี้มีความสุขสวัสดีจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนพพระภูมิบาทบุญญาดิเรก เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ขณะนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินกลับแล้วนะคะ แต่เหล่าบัณฑิตยังมีพิธีสำคัญอีกพิธีหนึ่งนั่นก็คือ พิธีถวายสักการะสมเด็จพระปิยมหาราช และสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ซึ่งทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รื้อฟื้นประเพณีการถวายตัวของนักเรียนมหา มหาเล็กหลวง ต่อพระเจ้าแผ่นดิน มาเป็นแนวคิดในการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนของนิสิตใหม่ ต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก่อนเริ่มต้นชีวิตการศึกษาในรั้วจามจุรี และถวายบังคมลาในวันที่สำเร็จการศึกษาด้วย โดยได้เริ่มพิธีนี้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมาค่ะ พิธีถวายสักการะนี้ปกติแล้วจะทำณพระบรมราชานุสาวรีย์สองรัชกาล แต่ในปีนี้จะทำภายในหอประชุมนี้เลยค่ะ ภายในพิธีจะมีการเปิดคำร้องถวายอาศิรวาท ซึ่งประพันธ์โดยท่านผู้หญิงสมโรจน์สวัสดิกุลณอยุธยา ดังนี้ค่ะ พระยอดเอ่ย พระยอดฟ้า พระบุญญาธิการไกร ท้าปกป้องประคองไทย ประดุจเทพปิดาถนอม พดุงลูกพเดิมรัก มีพักให้กายใจตรอม อยู่ไกลใกล้ อยู่ใกล้ไกลพระสู้ยอม เสด็จดับลำเค็ญไทย ข้าพระบาทบัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทิวานี้ทั้งกายใจ ปลื้มประนดพระบทศรี พระเดชพระคุณพระกรุณา คือปยกาธิราชบดี พระหฤทัยพระจักรี คือสุขทุกข์ของประชา อันใดเล่าจะนำชาติ ชนฉลาดเท่าการศึกษา แต่ละพระองค์ทรงนำพา พสกไทยให้เล่าเรียน ข้าพระบาทบัณฑิตจุฬา ทวนหน้าจำนงจำเนียน ถวายชีพเพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติจุฬาลงกรณ์ ขอคุณพระรัตนตรัย เทพไทยฤทธิ์กำธร พิทักษ์ราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน เมื่อเริ่มพิธี บัณฑิตทุกคนจะยืนตรง มือขวาถือใบปริญญาแนบอก อยู่ในอาการสำรวม จะมีเสียงฆ้องครั้งที่หนึ่งดังขึ้น ตามด้วยเสียงดนตรีไทย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านอธิการบดีหรือตัวแทน จุดจุดเทียนหน้าเครื่องน้อยถวายสักการะ จากนั้นผู้แทนบัณฑิตจะนำพานพุ่มขึ้นถวายสักการะ ระหว่างนี้บทอศิรวาทจะบรรเลงไปเรื่อยๆ การถวายบังคมครั้งที่หนึ่งจะอยู่ตรงบทอศิรวาทที่ว่า ถวายชีพเพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติจุฬาลงกรณ์ การถวายบังคมครั้งที่สองจะอยู่ในวรรคที่ว่า ขอคุณพระรัตนตรัย เทพไทยฤทธิ์กำธร ส่วนการถวายบังคมครั้งที่สามนั้น จะอยู่ที่วรรคว่า พิทักษ์ราชวงศ์อมร มหาจักรีนิรันดร์เทิน จากนั้นบัณฑิตทุกคนร่วมร้องเพลงมหาจุฬาลงกรณ์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ไปติดตามบรรยากาศสดในหอประชุมได้เลยค่ะ
ขณะนี้ประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงแล้ว จะเริ่มพิธีการสักการะ ณ บัดนี้ค่ะ
พระยอดเอ๋ยพระยอดฟ้า พระบุญญา ธิการ ไกร พระปก ป้อง ประคองไทย ประดุจเทพ บิดาถนอม พดุงโลก อเดิมรัก มิพัก ให้ กายใจ ตรองอยู่ไกล ไกล พระสุ ยอมเสด็จ ดับ ลำเค็ญ ใจ ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่วา นี้ ทั้งกายใจ ปลื้มประนด พระพุทธศรี พระเดชพระคุณ พระกรุณา คือไป กา ที่ราชบดี พระหฤทัย พระจักรี ค คือสุขทุกข์ ของราชา อันใด เล่า จะนำชาติ ชนฉลาด เข้าการศึกษา แต่ละพระองค์ ทรงนำพา พระศก ไทยให้เล่า เรียน ข้าพระบาท บัณฑิตจุฬา ทวนหน้า จำนงจำเนียน ถวายชีพ เพื่อภาคเพียร เทิดพระเกียรติ จุฬาลงกรณ์ ขอพระคุณ รัตน ตรัย เทพไทย ฤทธิ์กำธร พิทักษ์พระราชวงศ์อมร มหาจักรี นิรันดร์
เชิดชัย ชโย นิสิตพร้อมหน้า สัญญา ประคอง สัญญา ประคองความดีทุกอย่างต่างมอง ความดีทุกอย่างต่างมอง ไม่ยอมประเกียรติเกริงไกร ขอเท้าพระเกี่ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย อาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัย ชโย